ขี้แพ้มองอุปสรรคแต่ผู้ชนะจะมองโอกาสคำนี้ไม่เกินจริงเลยครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมการเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันถึงเริ่มได้ยาก ใน part นี้นะฮะเราจะมีตัวละครทั้งหมด 2 ตัว นั่นก็คือนายแพ้และก็นายชนะ นายแพ้และก็นายชนะนะครับเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองคนอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต นายแพ้และนายชนะจึงเริ่มทำธุรกิจเลยเลือกที่จะเปิดร้านขายบุฟเฟ่ต์แต่ก่อนเปิดร้านนะครับทั้งสองคนเนี่ยได้มาพูดคุยกันถึงโมเดลธุรกิจตัวนั้น โดยนายแพ้นะฮะเป็นคนเริ่มพูดก่อนว่าความยากของธุรกิจครั้งนี้คือมีลูกค้าบางคนที่กินจุและก็กินเกินคุ้ม อาจทำให้ธุรกิจของเรานั้นเจ๊ง มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก แต่กลับกันนายชนะได้พูดต่อว่าความสนุกของธุรกิจนี้ก็คือการเสิร์ฟประสบการณ์ที่หลากหลายให้แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการของเรา เราจะใช้ประสบการณ์เป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ สังเกตอะไรไหมครับ นายแพ้เลือกที่จะคิดว่าตัวเองนั้นต้องต่อสู้กับลูกค้าที่กินจุ และนายชนะเลือกที่จะสร้างประสบการณ์ร่วมกับลูกค้าที่มาใช้บริการ นายแพ้นั้นเน้นมองอุปสรรคครับ แต่นายชนะมองโอกาสเป็นหลักนะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวเราครับ ในขณะที่เรากำลังอยากมีชีวิตที่ดี อยากทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าทำให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นบวกทำไมเนี่ยเราถึงคิดว่ามันยากนักนะฮะ หลายคนเนี่ยมีคำตอบในใจนะครับผม แต่คำตอบที่ผมจะนำมาแชร์นั่นก็คือ เพราะเราเนี่ยบางคนเนี่ยมองอุปสรรคนะครับมากกว่าโอกาสด้วยซ้ำไปนะครับ มันเลยทำให้การเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับผม ติด perfect บ้าง ติดธุระบ้าง ไม่มีเวลาบ้างนะฮะ มองอุปสรรคซะแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะเรามามีตัวอย่างกันนะครับผมก็คือหลายคนเนี่ยอยากมีเขาเรียกว่าหลายคนเนี่ยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะแต่ว่าไม่กล้าที่จะทำคอนเทนต์เพราะกลัวเรื่องอะไรครับความไม่สมบูรณ์แบบเหมือนที่ผมได้พูดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์นะครับผมกล้องไม่ชัดบ้างเสียงไม่ค่อยดีไม่มีไมค์หรือว่าไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับผมและก็หลายคนเนี่ยก็อยากทำธุรกิจนะครับแต่ว่าไม่กล้าที่จะลงทุนเพราะว่ากลัวความเสี่ยงแต่ลืมอะไรไปไหมนะฮะความเสี่ยงสูงเนี่ยผลตอบแทนก็จะสูงเขาเรียกว่า take the risk and take the rich นะฮะทีนี้กลับมามองการเริ่มต้นครับการเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรยากใช่ไหมแต่หลายคนเนี่ยคิดถึงภาพที่เรา ประสบความสำเร็จเป็นหลักนะครับซึ่งมันเป็นภาพที่เขาเรียกว่าเป็นภาพใหญ่เลยแหละเป็น target สำคัญเลยมันไม่ผิดหรอกครับที่เราจะคิดถึงภาพพวกนั้นเนาะแต่มันจะดีกว่าไหมที่เรามองหาชัยชนะที่มันเล็กกว่านั้นหน่อยครับแล้วค่อยๆสั่งสมมันไปเรื่อยๆจนถึงเป้าหมาย ตัวอย่างนะครับ วันนี้เราตั้งเป้าหมายว่าจะทำคอนเทนต์เนี่ยประมาณ3คอนเทนต์มีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้มันสำเร็จครับและก็ทำตามเป้าหมายที่เราได้กำหนดไว้เท่านี้ครับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เป็นเพียงแค่ 1% เนี่ยมันก็จะสั่งสมไปเรื่อยๆจนเต็มร้อยถ้ามองในภาพใหญ่แล้วมันเหนื่อยผมก็แนะนำให้มามองในภาพเล็กนะฮะแล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆแล้วค่อยขยับเป้าหมายไปพร้อมกับความเติบโตของเราครับมันไม่ผิดหรอกครับที่ตอนนี้คุณเป็นคนขี้แพ้นะฮะแต่จะผิดมากถ้าคุณแพ้ไปจนตายนะครับคนสำเร็จมองโอกาสส่วนคนขี้แพ้มองอุปสรรค เลือกได้เลยครับว่าจะเป็นใคร